ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆครับ 10 สิงหาคม 2568 ครับโอ้ย EP พิเศษครับพี่น้องครับ ไปดูรถ2คันครับนำส่งรถ คันนี้ครับ ET 10ตัวนูนเนี่ยครับแล้วก็ไปดูรถครับ ZT 155ครับ ออกบ้าน8โมงครับกลับถึงบ้าน5ทุ่มครับ มีแต่คันสวยๆนะครับชุดนี้ครับสนใจครับสวยเดิมเสียงดีทั้งนั้นเลย รับส่งครับ ZT 155 DI โครงช้างสยามครับ ไปติดตามรับชมกันได้แล้วครับสวัสดีครับ ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับมารับตัวเรียบร้อยครับ ฝากลูกค้านะครับหนองจอกครับ ทางปุระกรุงเทพปุระครับมา RT 110พัดครับอาเส้นเดินมาใกล้มาดูความสวยก่อนมา โอ้ยเดี๋ยวฝากครับเดี๋ยวจะสตาร์ทแล้วก็ทดลองให้ฟังเสียงนะครับเบิ้งสีสันครับองค์ตรงเลย สวยเดิมครับ สวยเดิม1 ใน 100เลย เนี่ยโครงก็สวยครับ สวัสดีครับนี่ลูกไส้ผู้หัดให้ครับ เดี๋ยวจะทดลองเกียร์ครับนี่เดี๋ยวจะขยับไป หาใต้ต้นมะพร้าวนี่ครับโอ้ยบรรยากาศครับ <laughs> รุ่น30 ปีครับ ไอ้น็อตใหญ่สวยๆเลย เนี่ยนะดูสายพานครับสายพานเดิมครับนี่จะเป็นหยักๆเด้อ FC นะครับที่พิจารณาครับมาเทสมาดูลูก โอ้ยสวยครับนี่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางในนิดนึงครับ <laughs> ยางไม่มีลมหนึ่งข้าง มือสองบ่าวจงพารอดสวัสดีครับมาฟังเสียงครับ EP 2ครับต่อเนื่องครับ ดูรูปลักษณ์แล้วมาฟังเสียงครับโอ้ยเบิ่ง ไฟหน้ายังติดนะครับอาเซนมา โอ้ไฟกันนี้ก็ออกห้างแล้วครับ ไปไว้ต้นมะพร้าวก่อน โอ้เกี่ยวของง่ายครับ อ่ะ เดี๋ยวก็จับเอง เกียร์เข้าง่ายมาก โอ้บังมือพอดี ตัวนูน FCD นะครับโครงสวยๆแห้งๆเลยครับยังมาล่างนะครับนี่ น้ำมันเครื่องครับ ยังไม่ล้างเลยครับฝากป๋าพิจารณานะครับ ถ้าช้าผมขายก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีเลยเซเว่น RT 110พัดครับ ไฟหน้าติดครับ เครื่องเดิมโครงเดิมครับ ฟังเสียงเบาครับ ฟังเสียงเบา เครื่อง30ครับโครงก็30เนี่ยเขาเรียกว่า30ยังแจ๋วครับ สวัสดีครับ FCD ครับยังไม่ล้างเลย สายๆครับ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ RET 110 11แรงตัวนูน S Series ครับโครงสยาม NC 131ครับโอ้ยงามนะครับคุณ เล็บหนาๆเลยครับ131ตัวนูนครับ โครงเกียร์ดีมากครับ เตรียมตัวนำส่งนะครับปลายทาง นะครับมุกดาหารครับเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ โอ้สวยนะครับเนี่ย ดูสติ๊กเกอร์ยังเหลือเลยครับนั่น ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับสวัสดีแรงๆครับอุ้ยหลังจากส่งรถครับ มารับตัวครับพระเอกของเราครับพี่ใหญ่พี่เบิ้มZT 155ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นถังเหล็กครับ <laughs> ZT 155โครง ช่างสยามครับโอ้ยดูถ่ายอาณาจักรเพิ่นนิดนึงครับ ของแท้ครับท่านเป็นรองนายกครับ <laughs> รองนายกอายุ40ปีประมาณนี้นะคุยกันไว้ครับมัดจำแล้วก็มารับรถเลย รถใส่งานปีเดียวครับ ใช้งานปีเดียวเบิ้งเตเล็บพวกคุณ <laughs> ใช้งานปีเดียวแล้วจอดเลยครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับสวัสดีครับ โอเคครับสตาร์ทเรียบร้อยครับ บ่ได้สตาร์ทมาปีกว่าแล้วท่าน เช็คเครื่องไปพร้อมๆกัน โอ้น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ โอ้ไถหน้าบ่ได้แล้วเครื่องแห้งโพดอันนี้ สวยมากนะครับ ฟังเสียงหอบครับฟังเสียงหอบ โอเคครับเดี๋ยวรับตัวแล้วกลับบ้านเลย โค้งกับสวยๆใหม่ๆเลยครับ ครับนนทไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับอุ้ยพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ บรรยากาศดีมากครับฝนกำลังรินแต่ว่าแดดออกครับเห็นภูพานป่ะครับพุ่น อุ้ยหน้าก็จะมางามเลยพี่น้อง สงสัยเพิ่งตัดใบเขาครับ บรรยากาศ ประมาณ5 โมงครับอีก200 กิโลถึงบ้านครับ ทำงานใหญ่ใจต้องสู้ครับใจต้องนิ่ง <laughs> ขอบคุณนะครับทีมงาน <laughs> ท่านรองครับท่านรอง เพิ่นได้เป็นนายกเด้อครับสมัยนา แบ่งปันมาให้ครับ ลงนาปีเดียวว่าสันซื้อมามันแห้งโพดว่าสัน แล้วก็จอดเลยครับ โอ้ยบริเวณเหรียญครับใช้งานแค่ปีเดียวจริงๆครับนะ ให้ลูกน้องครับเพิ่นว่ามันแห้งโพดว่าสันอยากแล่นลงแต่สะ <laughs> เลยจอดเลยว่าสัน โอ้ทั้งรถแมคโคร10 ล้อครับเต็มบ้านเลย ของแท้ครับ ใหม่ๆครับใหม่ๆเลย ใหม่จากรถสดจากโกดังเลยครับ มุกดาหารแค่ปากซอยครับสวัสดีครับโอ้ยเบิ่งบรรยากาศ ให้พาดูบรรยากาศรอบๆหน่อย บรรยากาศงามแต่ครับบ้านเพิ่น เขาก็งาม เดินทางปลอดภัยครับผุนครับวิวภูพานครับ